คุณคิดว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนั้นคืออะไร ถ้าในคำพูดของฝรั่ง มันก็คือการที่เรานั้นต้องมีความเชื่อว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับเราก่อน เช่นเราเชื่อว่าเราจะร่ำรวย เราเชื่อว่าเราจะมีบ้าน มีรถ มีการงานที่เจริญรุ่งเรือง เราก็ต้องเชื่อในสิ่งนั้น เชื่อจินตนาการให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะชัดเจนได้ แล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นกับเราจริงๆ เช่นเดียวกันชีวิตของเรานั้น ถ้าเราอยากจะมีความสุขหรืออยากจะมีความทุกข์ เราก็ต้องมาดูว่าอะไรที่เป็นตัวดึงดูดความสุขหรือความทุกข์ ในทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงไอ้ตัวดึงดูดความสุขกับความทุกข์เนี่ยมันมาด้วยกันอยู่สามทาง ก็ถือคือทางกายกรรม ทางวจีกรรม ทางมโนกรรม บางคนอยากให้ชีวิตตัวเองมีความสุข อยากให้คนอื่นนั้นมีน้ำใจให้กับตัวเอง แต่ในการในทางการกระทำตนเองไม่มีน้ำใจให้กับผู้อื่น ตนเองพูดจาหยาบคายใส่คนอื่น ตัวเองคิดไม่ดีคอยแต่เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบคนอื่น แล้วถามว่าใครเขาจะมีน้ำใจกับเรา ใครเขาจะมาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เรา เหมือนกับเรา ถ้าเราเจอคนที่คอยเอารัดเอาเปรียบ เจอคนที่พูดจาไม่ดีใส่ เจอคนที่มาด่าเรา เราก็ก็คงจะด่ากลับ หรือว่าก็คงจะไม่มีน้ำใจให้เหมือนกัน เราก็คงไม่อยากจะทำดีอะไรให้ แต่ถ้าเกิดบุคคลคนนั้นเป็นคนที่มีการให้ มีน้ำใจ มีอัธยาศัยไมตรีที่ดี เราก็จะรู้สึกดี รู้สึกเป็นมิตร มีเวลาเรามีอะไรดีๆ มีสิ่งดีๆ เราก็อยากจะให้เขากลับเช่นกัน อันนี้ก็คือกฎแห่งแรงดึงดูด มันมาสามทาง มาทางกาย ทางวาจา ทางใจ ถ้าใจของเรานั้นคิดแต่เรื่องไม่ดี คิดแต่ทำที่เป็นฝ่ายบาป สิ่งที่ได้มันก็จะเป็นความทุกข์ แต่ถ้าใจของเรานั้นคิดแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีๆ มันก็จะมีแต่ความสุข ใจของเรานั้นก็จะมีความสุข เหมือนคนมองโลก ถ้าเรามองโลกด้วย ด้วยความโกรธ มองโลกด้วยโทสะ เราก็จะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันขัดหูขัดตาเราไปหมด คนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ดี สิ่งนั้นก็ไม่ดี สิ่งนี้ก็ไม่ดี แต่ถ้าเรามองโลกด้วยเมตตา เราก็จะเห็นข้อดีของทุกสิ่ง เห็นข้อดีของคนอื่น รวมกระทั่งเห็นข้อดีของตัวเอง ฉะนั้นแรงดึงดูดทั้งหลายเนี่ย มันเกิดขึ้นจากกายวาจาใจ โดยเฉพาะใจเป็นสิ่งที่สำคัญ พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน ทุกอย่างเกิดขึ้นที่ใจ ถ้าเรามีธรรมที่เป็นฝ่ายบุญเกิดขึ้นที่ใจ การกระทำของเรามันก็จะเป็นบุญ เมื่อการกระทำของเรามันเป็นบุญ ผลที่ได้มันก็จะเป็นบุญ มันก็จะเป็นความสุขเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าการกระทำของ แต่ถ้าใจของเรานั้นมันเป็นบาป มันมีแต่ความอิจฉาริษยาเป็นต้น การกระทำของเรานั้นก็จะเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา เช่นไปขัดแข้งขัดขาเขาไปคอยทำลายความเจริญรุ่งเรืองเขา คำพูดก็พูดให้เขาตกต่ำ พูดให้เขาไม่ดี อย่างนี้เป็นต้น ผลที่ได้มันก็คือความทุกข์ความเดือดร้อน ฉะนั้นเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ย มันไม่ มันไม่ได้มีแค่ความเชื่อ ไม่ได้มีแค่เป้าหมายเพียงอย่างเดียว มันมีเหตุปัจจัย พระพุทธศาสนาว่าด้วยเรื่องเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยอย่างเดียวเนี่ย เหตุปัจจัยตัวเดียวแบบเพียวๆเนี่ย มันไม่สามารถทำให้บาง บางสิ่งบางอย่างหรือเป้าหมายของเรามันเกิดขึ้นได้ เหมือนกับการปลูกต้นไม้อะ ปลูกต้นไม้เนี่ย ถามว่าถ้ามีแต่เมล็ดอย่างเดียว ไม่มีดิน ไม่มีดิน ในดินไม่มีแร่ธาตุ ไม่มีสารอาหาร ไม่มีน้ำ มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ สภาพอากาศไม่มี ไม่ดี สภาพอากาศไม่ได้ เย็นเกินไป ร้อนเกินไป ต้นไม้มันก็ขึ้นไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น มันต้องมีองค์ประกอบหลากหลาย เป็นเหตุปัจจัยที่เอื้อเฟื้อต่อกันและกัน ชีวิตของเราก็เช่นกัน ถ้าเราอยากจะดึงดูดสิ่งที่ดี สิ่ง สิ่งที่ดีเนี่ย นอกจากเรามีความเชื่อ มีเป้าหมายแล้ว เราก็ต้องมีองค์ประกอบอื่นๆอีก อย่างเช่นเราก็ต้องมีมิตรที่ดี มีเพื่อนที่ดีคอยแนะนำเราไปสู่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็เราก็ต้องเป็นผู้ที่ขวนขวายด้วย ตัวเราก็ต้องขวนขวายในสิ่งที่ดีด้วย ในการกระทำดีในการพูดดีต่อคนอื่น แล้วก็ต้องมีปัญญาด้วย รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อะไรมีประโยชน์ อะไรไม่มีประโยชน์ บางคนอยากจะมีชีวิตที่ดี แต่ก็ยังประพฤติในทางที่ไม่ดี การที่เราอยากจะมีชีวิตที่ดี เราก็ต้องรู้แนวทางการดำเนินชีวิตด้วยว่าจะปฏิบัติในจะปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจของเราอย่างไร ให้มีชีวิตที่ดี เพราะว่าถ้าคนเราอยากจะมีชีวิตที่ดี อยากจะร่ำรวย อยากจะมีเงินทอง เรามีแค่ความเชื่ออย่างเดียว แต่ว่าองค์ประกอบอื่นเราไม่มีเลย มันก็เหมือนกับเรามีแค่เมล็ดพืช แต่ไม่มีดิน ไม่มีน้ำ ไม่มีแร่ธาตุ ไม่มีการ ไม่มีปุ๋ย ไม่มีการพรวนดิน ไม่มีการดูแล ไม่มีการกำจัดวัชพืช โดยเฉพาะวัชพืช พวกวัชพืช พวกสิ่งที่จะมาทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโตเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คนเราที่ไปไม่ถึงเป้าหมายก็เพราะเปรียบเสมือนมีวัชพืช ที่คอยมากัดกินต้นไม้ มาคอยกัดกินใบกัด คอยมาทำให้ต้นไม้มันไม่เจริญเติบโตอ่ะ ให้พืชมันไม่เจริญเติบโตอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ มันก็ทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมาย เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาสอนเรื่องเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยสิ่งนี้ทำให้เกิดสิ่งนี้ ทำให้เกิดผลอย่างนี้ แล้วผลมันก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้ไปเกิดผลอีกอย่างหนึ่ง เหมือนอวิชชา เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขาร อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณัง เห็นไหม สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณก็เป็นวิญญาณที่เป็นผลเนี่ยก็ไปเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณปัจจยานามนามรูปังก็เกิดนามรูปอย่างเงี้ย มันก็เป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกัน เพราะกว่าจะเกิดมาเป็นคนได้ มันก็มีหลายเหตุปัจจัย เช่นเดียวกัน อย่างเราตั้งใจมีความปรารถนาว่าอยากจะเรียนหนังสือเก่งๆ เราก็มันจะมีแค่ความเชื่ออย่างเดียวไม่ได้ จะมีแค่ความเชื่อว่าเราต้องเรียนเก่ง มีเป้าหมายคือสอบได้ที่หนึ่ง ได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่คบเพื่อนที่เรียนเก่ง เพื่อนที่ขยันเรียน เราไม่ขวนขวาย ไม่อ่านหนังสือ ไม่ ไม่ขวนขวายหาความรู้ วันๆมีแต่เล่นโซเชียล ไปเที่ยว กิน นอนอย่างเดียว เราไม่ทำเหตุปัจจัยอื่นๆเลย เราแค่มีความเชื่อ มีแค่จินตนาการว่าเราได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วเรานอนอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร ถามว่า ไอ้เป้าหมายของเราอะ ไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา มันจะเกิดขึ้นได้ไหม มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ เช่นเดียวกันกับชีวิตของเรา พระพุทธเจ้า เป็นพระสัพพัญญูที่ ลึกซึ้งจริงๆ เพราะสิ่งที่จะทำให้ ชีวิตของเรานั้นเนี่ยมีแต่ความ สงบสุขหรือมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแล้วก็หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้เนี่ย พระเจ้าได้ ย่อมา เป็นโอวาทสามประการให้เราได้ไปเป็นหลักปฏิบัติ ก็คือหนึ่งคุณต้องละเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวง ก็คือการที่คุณไม่ต้องไม่ทำชั่วทั้งปวง ห้ามทำชั่ว เพราะการทำชั่วทางกายวาจาใจเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดแต่ความเดือดร้อน เกิดความทุกข์ เกิดความตกต่ำ เกิดหายนะ อย่างที่สองคือนอกจากคุณเว้นชั่วไม่ทำชั่วแล้ว คุณก็ต้องทำดีด้วย ก็ต้องทำดี ทำ ทำดีให้ถึงพร้อม ให้ถึงพร้อมด้วย ไม่ใช่ทำดีแค่ครั้งสองครั้งแล้วก็หยุด ต้องทำดีให้ถึงพร้อม อย่างที่สามก็คือ ทำจิตใจให้สะอาด ก็คือทำจิตใจให้ผ่องใส อย่างบางคนก็จิตใจมีแต่ มองโลกในแง่ลบ มีแต่คิดลบ มอง มองคนอื่นไม่ดีหมด มองทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นอะไรก็ ไม่ดีหมด ถ้าจิตใจพื้นฐานทางจิตใจเป็นแบบนี้เนี่ย รับรองว่าการกระทำทางกายทางวาจา มันก็จะออกมาไม่ดี อย่างที่ใจตัวเองคิดเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น กฎแห่งแรงดึงดูดจริงๆ ในทางพระพุทธศาสนา ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยถือว่า ลึกซึ้งมากๆ เพราะว่าเราจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ใจเรา ใจเรามีมูลแบบไหนก็คือมีเหตุปัจจัยแบบไหน เพราะว่ากิเลสในจิตใจของเราเนี่ยมันเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดสิ่งนั้น บุญบาปในจิตใจของเราเนี่ยมันเป็นเหตุที่จะดึงดูด สิ่งที่ ดีกับไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา อย่างนี้เป็นต้นก็ขอ เป็นกำลังใจให้กับญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลาย ว่าชีวิตของเรานั้น เราอย่าเพิ่ง ไปกังวลถึงอนาคตว่ามันจะเป็นอย่างไร เพราะว่าอนาคตเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอน อย่าเพิ่งไป คิดถึงอดีตที่มันล่วงมาแล้วทำให้เกิดความทุกข์ใจทำให้เกิดความรู้สึกผิดผิดทำให้เป็นตาบาปทำให้เกิดความเศร้าโศก แต่สำคัญก็คือเราทำปัจจุบันของเรานี้ให้ดี ทำปัจจุบันของเรานี้ให้ดี ไม่ว่าอดีตเราจะทุกข์แค่ไหน แต่ถ้าปัจจุบันนี้จิตใจเราคิดบวกจิตใจ จิตใจเราสงบ แน่นอนว่าตอนนี้เราจะมีความสุข ต่อให้อดีตของเราจะมีความสุขแค่ไหนแต่ถ้าตอนนี้เราคิดลบ จิตใจเรามีแต่ความฟุ้งซ่านจิตใจเรามีแต่ความอิจฉาริษยา ปัจจุบันเนี้ยตอนนี้เรามีความทุกข์แน่นอน เพราะฉะนั้นจะดีไม่ดี สิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลายมันเกิด ขึ้นที่ใจเท่านั้นใจของเรามันเป็นตัวดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างตามที่พระพุทธเจ้าบอกเลยก็คือ ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานทุกอย่างเกิดขึ้นที่ใจทั้งนั้นขอเจริญพร